ช่วงมอ Popula อานุภาพแห่งความหอม สนับสนุนโดย เอเวอร์เซ็นต์ชิค มอยส์โคโลญ สามกลิ่นสลับใช้ให้ผู้ชายไม่มีเบื่อ
เอาละฮะกลับมาอยู่กับ MoreGang นะฮะ
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สุดยอดมากๆครับ
คืออะไรฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะไปดูแบบว่าสาวป๊อปสาว Popula ที่มีความเนื้อหอม
ครับผม
นี่คือช่วงมอ Popula ครับผมอานุภาพเป็นความหอม เราจะไปดูกันว่าน้องๆโรงเรียนนี้เนี่ยมอบให้ใครเป็นคนที่มีเนื้อหอมที่สุดในโรงเรียน
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยไปดูวิทยากันเลย
ผมชอบพี่เต้ยครับผมพี่เต้ยน่ารักและวาดรูปเก่ง
ชอบพี่เต้ยครับเพราะพี่เต้ยสวยแถมยังวาดรูปสวยอีก
ชอบพี่เต้ยครับสวยๆอย่างนี้ใครๆก็ชอบเขาครับ
ผมชอบพี่เต้ยมากครับเพราะเขาน่ารักและวาดรูปเก่งด้วย
เพราะว่าตรงนี้ได้ไหมอยากวาดรูปด้วยจัง
ระบายความรักใช้สีอะไรดีอ่ะ
ว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอสั่งใจปุ๊บหยุดได้ปั๊บกลับมารักเธออีกเหมือนเคยว่าจะไม่ว่าจะไม่รักเธอว่าจะไม่ว่า
สำหรับเคล็ดลับในความชิคของหนูก็คือศิลปะอยู่ในหัวใจค่ะ การวาดภาพต้องมีการจินตนาการทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ และยิ่งได้ผู้ช่วยอย่าง เอเวอร์เซ็นต์ ชิคมอยโคโลญที่เพิ่มความชิคแบบน่ารักสดใส สร้างแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้หนูอีกด้วยค่ะ
รักเธอได้เท่าเดิม
ทั้งเก่งทั้งน่ารักอย่างนี้ก็รับตำแหน่ง Eversense Girl สาวหอมชิคที่สุดไปเลยครับ
ถึงหนูจะใช้กลิ่นนี้แต่ก็ยังมีอีกสามกลิ่นให้เลือกใช้สลับกันให้หนุ่มๆไม่มีเบื่อเลยค่ะ